เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสุขสมรวยวันทนียกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมือง และอำเภอหัวตะพาน พรรคภูมิใจไทยค่ะ อันดับแรก ดิฉันต้องขอขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงจากไทยอำนาจเจริญที่ได้เลือกดิฉันเข้ามาเป็นตัวแทนในการนำปัญหาของชาวอำนาจเจริญเข้ามาหารือณสภาแห่งนี้ค่ะ ท่านประธานคะที่จังหวัดอำนาจเจริญทุกวันนี้ประชาชนให้ความสนใจในการออกกำลังกายและมีความชื่นชอบในด้านกีฬาทุกเพศทุกวัย ดิฉันได้รับการประสานงานจากนางสาวนิชาพันวันนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอำนาจเจริญเราได้ร่วมกันลงพื้นที่ รับฟังเสียงสะท้อนรับฟังปัญหาจากลูกหลานชาวอำนาจเจริญค่ะ เราพบว่าสนามกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญมีปัญหาความทรุดโทรมค่ะท่านจะได้เห็นในภาพต่อไปค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะสนามกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญตั้งอยู่ที่ตำบลโนนหนำแท่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญประกอบด้วยสนามฟุตบอลสนามกีฬาอเนกประสงค์ 1,000 ที่นั่งสนามเทนนิส อาคารบริการสระว่ายน้ำขนาด 50 เมตรอาคารที่พักเจ้าหน้าที่อัฒจันทร์ ระบบสาธารณูปโภคและวัสดุครุภัณฑ์รวมงบประมาณก่อสร้าง 170 ล้านบาทค่ะ แต่ด้วยระยะเวลาผ่านมา 12 ปีทำให้สภาพของสนามกีฬาแห่งนี้ทรุดโทรมค่ะ เช่นสระว่ายน้ำค่ะ ปั๊มน้ำพัง ระบบประปามีปัญหาฝ้าหลังคาหลุดร่วง โรงยิมค่ะ อาคาร หรือเราเรียกว่าอาคารกีฬาอเนกประสงค์พบว่าพื้นผุพังเป็นอันตรายอย่างมากค่ะ สนามฟุตบอลก็มีความทรุดโทรมทั้งรั้วรอบสนามห้องน้ำอัฒจันทร์รวมถึงอาคารสำนักงานพร้อมกับระบบไฟฟ้ามีปัญหาค่ะ ดิฉัน ในฐานะตัวแทนชาวอำนาจเจริญที่อยากสนับสนุนให้ลูกหลานและประชาชนได้ออกกำลังกายแต่สภาพสนามไม่มีความพร้อม จึงขอฝากข้อมูลผ่านท่านประธานไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเร่งรัดงบประมาณจัดสรรงบประมาณเพื่อใช้ในการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมและจัดซื้อวัสดุให้สนามแห่งนี้ตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่เพื่อให้จังหวัดอำนาจเจริญมีสนามกีฬาที่มีมาตรฐานรองรับการเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันเป็นการสร้างมูลค่าให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยซ้ำค่ะ รวมทั้ง ดิฉันอยากให้สนามแห่งนี้เป็นสนามของชาวจังหวัดอำนาจเจริญที่จะได้ใช้ในการออกกำลังกายและจัดกิจกรรมร่วมกันค่ะ ดิฉันในฐานะตัวแทนจังหวัดอำนาจเจริญ มีความฝันที่อยากให้ลูกหลานชาวอำนาจเจริญของเราได้มีโอกาสโดดเด่นในระดับประเทศและในระดับโลก ขอฝากความหวังนี้ผ่านไปยังท่านประธานค่ะกราบขอบคุณท่านประธานมากค่ะ
ขอบคุณครับต่อไปขอเชิญคุณ